วันนี้เราจะมาลองเล่น Lancelot กันนะครับ หลังจากที่ Lancelot เนี่ยได้ buff มานั่นเองนะครับ มัน buff อะไรผมไม่แน่ใจว่ะผมจำไม่ได้ ผมอ่านแค่คร่าวๆ แล้วผมก็ยังไม่ได้อ่านก่อนทำคลิปด้วยสิ โทษทีครับทุกคน เดี๋ยวผมแปะไว้หลังคลิปแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ตอนที่กำลังพูดเนี่ย แล้วก็ฟาร์มบนไปครับ Lancelot ผมยังเล่นไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะ ผมยังฝึกเมื่อไม่นานนี้เอง Lancelot อันนี้ผมเห็นเขาเลือด low ผมก็เลยจะไปเอาฮะ แต่ว่าผมสไลด์ไม่ถึงอะ ผมต้องสไลด์อีกทีหนึ่ง แต่ว่าผมไม่ได้สไลด์ ผมคิดว่ามันถึงไง ก็กลับมาเกี่ยวตัวเองครับ ไม่มีนะครับ ฟาร์มหาเวลสี่ไปก่อนครับ ที่จริงต้องหนึ่งนาทีสามสิบเนี่ย ต้องเวลสี่ได้แล้วนะครับ เวลาคนที่เล่นป่านะ มา อันนี้ก็ไปใหม่ครับ อันนี้ผมเห็น ลิเลียเขาแหลมนะ ผมก็เลยเปิดลิเลียก่อนที่จะไปเปิดเต่านะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็หลิงมาครับ จะมาเก็บผมนะ แล้วผมรอด ก็ warp กลับบ้านครับ ไม่ต้องรีบตีเต่านะ เพราะว่าผมใช้ spell ไปกับการที่กด slow ใส่หัวหลิงนะครับ ผมใช้เป็นฟาร์มฟ้านะ เล่น Lancelot ใช้ฟาร์มฟ้าครับ เริ่มต้นเกมมาผมจะออกไอ้จอเกาะเล็กก่อนนะครับ แล้วผมก็จะไปขึ้นเคียวชิ้นใหญ่ แล้วค่อยไปออกรองเท้านะ จังหวะนี้ผม ไม่มั่นใจว่าหลิงอยู่ไหน แต่ว่าผมเห็นแล้วผมเห็นทีมเขาตี ผมก็เลยเข้าต้องเข้าไปตีด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เล่นไป รอให้มินนันตีไปก่อนนะ เราค่อยเข้าไปเล่น อันนี้ก็กลับมาฟาร์มครับ ไม่มีอะไร เกมนี้ผมมาโซโล่นะ ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ผมโซโล่ นะข้างบนโดน ผมก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยจะมาเอาลิเลียต่อนะครับ เอา ulti ลิเลียออกอะ ได้ ulti มาปุ๊บก็เพื่อนยิง แล้วผมก็จะโดนหลิงยิงเหมือนเดิม แต่ว่าผมไม่ตายนะ แล้วชูก็มาช่วยผมทัน เอ๊ะ ตอนนั้นผมลืมปรับไอ้ปุ่ม ฟาร์มต่อไปครับ ตอนนี้ตังน้ำอยู่หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด อ่ะ ผมเห็นตรงกลางมีสองคนแล้ว เปิดบิชินตา ผมก็เลยจะขึ้นไปข้างบนครับ ตัวนี้มียะเลือดโล ผมก็เลยแทงอติเข้าไปแล้วก็ค่อยไป skill สองพร้อมกดมือฟาร์มใส่นะครับ เผื่อเขาไม่ตายไง ตอนนี้ผมก็กลับบ้านไปล้อเต่านะครับ ในความคิดตอนนั้นคือผมจะเล่นไทเกียวต่อแต่ว่ามัน damage ไม่น่าพอ อ่ะเนี่ยได้เป็นเคียวใหญ่เคียวม่วงแล้ว นักล่าโจมตีเราก็จะขึ้นเป็นรองเท้าแล้ว cooldown นะตอนนี้ ถ้าตอนนี้ที่จริงๆอ่ะควรออกรองเท้าซีกันซีซีนะครับ แต่ว่าผมอยากให้ cooldown skill ไวเวลาผมหมดเวลาผมกด skill หนึ่งพลาดอย่างเงี้ยก็เลยจะออกรองเท้าลูก cooldown มาเล่นครับ ตีเต่าไปครับ อันนี้ผมมี spell นะ ผมก็เลยกล้าตี วนฟ้าไปเรื่อยๆครับ ที่จริงขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ตามแม่น้ำไปเลย ไปแก๊งก่อนแล้วค่อยกลับมาบนฟ้า แล้วก็แดงแล้วก็ลงมาล่าง แต่วันนี้ผมเห็นมิชิตาเคลียร์ creep นะ ผมก็เลยจะเอาเลสเสร็จแล้วก็จะลงไปกันล่างนะครับ ผม ulti พุ่งไปก่อนเลยเพราะไม่อยากให้เขาตีป้อมแตก ตัวนี้ชูเดินมานะ ผมก็เลยจะกลับไปเอามิชิตา อันนี้ผมเดิน อย่างกระตุกกระตุกเพราะว่า ผมกลัวมิชิตาดักอยู่ที่พุ่มนั้นแล้วก็กระโดด ulti มาใส่ผมนะ อันนี้ผมไปสไลด์หลอกเฉยๆนะครับ แต่ว่าเขาเดินกลับไปแล้วนะครับ ผมก็เลยปล่อยครับ ให้อัลฟามาเคลียร์เอง อ่ะชูทาเดินไปดูฟ้าครับ ถ้าฟ้าอยู่ก็เล่นฟ้านะครับ ตอนนี้ยืนรอผมจะสไลด์ใส่ลิเลียนะ เอา ulti ลิเลียออกนะครับ นะได้ ulti ลิเลียมา แล้วก็โดนชูเช่นเคยโดนหลิงเช่นเคยครับ แต่ว่าไม่ตายนะ ตอนนี้หลิงเขาพยายามโฟกัสผมมากๆ ที่จริงตามต่อได้นะ แต่ผมกลัวโดนสวน ก็เลยไม่ไป แล้วก็เลยมาตีฟ้าครับตัวนี้กลับบ้านดีกว่านะ ถ้าศัตรูเล่นเป็นงานหน่อยเมจเขาจะเดินมานะครับ แต่ว่าชูบังลายให้ด้วย แต่ผมก็ไม่อยากกลับด้วย เนี่ย แล้วต่อไปผมจะขึ้นเป็นขวานสงครามนะครับ อ่า เอามาดูดเลือดนะครับ ตอนนี้ผมรอชูเปิดลิเลียให้ แต่ว่าเขาไม่เล่น ผมก็เลยไม่เล่น อ่ะแต่วันนี้ผมบอกให้เพื่อนเข้าไปที่เต่าเข้าไปที่บูของหลิงนะครับ เพราะหลิงโลไปสู้กับอัลฟามาเมื่อกี้ อ่า ผมก็ได้บูมาครับ ตอนนี้ถอยนะครับ เราใช้มือฟาร์มไปแล้วนะไปเลยนะ ถ้าเราจะ last buff จะทำอะไรอ่ะ ถ้าเต่าเกิดก็ตามแต่ถ้าเราอยากได้ buff ก็ last ไปเลยครับ อ่าจังหวะนี้มีสองทางเลือกครับ ตีเต่าเลยหรือว่ารอเป็น หลอด แต่ผมเลือกตีเต่านะครับ อ่ะหลิงกลับบ้าน อ่ะตอนนี้ตีได้สบายครับ ถึงไม่มี spell ก็เล่นได้เพราะว่าหลิงโผล่แล้วนะครับ แต่มันมีตัวแอบไง ตอนนั้นผมไม่รู้เว้ยอ่ะแต่วันนี้ผมจะไปเอาหลิงนะ เพราะว่าหลิงเลือดน้อยครับ ผมก็เลยจะสไลด์กับคีไปแล้วก็เลส แล้วก็แทง ulti ค่อย skill สองครับ แต่ว่ามันตายก่อนนะ ผมก็เลยกลับมาตีเลส ผมจะเอาให้ผมจะเอาเลสเข้ามาในพุ่มนะแต่ว่ามันยืนชูยืนบังลายผม ผมก็เลยต้องยอมตีตรงนั้น แล้วก็ได้เลสมา แล้วจังหวะนี้ผมก็เวลาโลไงไอ้มิยะโลก็เลยจะไปเอาให้ นะฮะอ่าประมาณนี้ ผมว่าตีนีลิงนะ ผมคิดว่าลิงจะมาแต่ว่าลิงอยู่บ้านอยู่มันเพิ่งเกิด ตอนนี้ก็วนฟาร์มครับผม แล้วก็วนฟาร์ม ตอนนี้ผมจะกลับไปช่วยนักยิงแต่ว่าเขาแหลมไปแล้วก็ผมคิดว่าเขาตายแน่ผมเลยไม่ไปแล้ว แต่ว่าพลิกไงอันนี้ผมเก่งครับเกิดแล้ว จังหวะนี้ก็วนฟาร์มไปครับ มีสองทางเลือกครับคือไปเก็บบูหลิงหรือว่ากลับไปตีเลสตัวเองอันเนี้ยเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผมนะผมลังเลครับว่าจะไปตีเลสหรือตีบูดีผมกลัวอัลฟาแย่งเลสผมผมก็เลยจะกลับไปตีเลส ที่จริงอ่ะควรไปเอาบูหลิงก่อนนะครับ อ่ะตามไปครับรอสี่สิบวิเพื่อเล่นกันอันนี้ไม่ควรนะผมว่าควรมาทำ wave แล้วก็เดินกรุ๊ปกันดีกว่าแต่ว่าโซโล่ไงไม่อะไรหรอก อ่าต่อไปขึ้นเป็นดาบแดงนะครับ เอาไว้ตีหลอด สำหรับผมนะ ดาบแดงได้ damage ขาวแล้ว ผมเห็นลิเลียนะผมคิดว่าเขาแค่จะมากัน wave เฉย แต่ไม่เขาไม่มี ulti แล้วเขามาเดินเล่นอะไรตรงนี้ไม่รู้ ก็เลยเปิด วันนี้ผมจะดักรอตัวมาเคลียร์เลนนะครับ แต่ว่าฮานาบิโผล่เอมียะโผล่บนตรงกลางก็โผล่ไม่มีใครก็เพื่อนก็ตีป้อมชิวครับ ตอนนี้ผมจะสไลด์ไปเอา พวกมินแต่ว่าเขามี ulti ก็เลยหยุดก่อนแล้วก็แทงเข้าไปซะ โดนรวบครับแต่รอดอยู่ตอนนี้ผมรอ creep เกิดนะผมรอ wave สี่สิบเอ็ดอะแต่ว่ามันนานเกินไปผมเลยสไลด์ทิ้งเลย แล้วก็ไปตีเต่า ไปตีหลอด มีย่าด้านบนครับจังหวะนี้ผมคิดว่า เราไม่น่าเสียถึงสามป้อมนะเพราะว่ามันยังไม่แค่สิบสองนาทีป้อมบาแลกยังไม่ระเบิดนะครับ ไม่มีทางได้สามป้อมผมก็เลยตีเต่ากัน อันนี้รีบเคลียร์ wave ไปหน่อยแต่ว่าผมจะสไลด์ไง ที่จริงรอให้ wave มันชนกันก็ได้นะแต่ว่า wave ล่างเขาก็ไม่ไอ wave ล่างเขาไม่มา wave บนเราก็ต่ำ เลยเคลียร์ไปก็ถือว่าได้อยู่นะครับแล้วก็รอ wave สิบเอ็ด ในจังหวะนี้อย่าเพิ่งเคลียร์ครับให้หลอดมันชนก่อน แต่ถ้า wave มันต่ำ wave เรามันต่ำเกินไปไอ wave เขาสูงมากเราก็เคลียร์ไปเลยได้ครับอย่างเช่นข้างล่างอย่างเช่นข้างบนของเราเมื่อกี้ นี่เคลียร์กลางครับแล้วก็ข้างล่างที่จริงผมก็จะลงไปเคลียร์ด้วยแต่ว่าเพื่อนเปิดไฟแล้วผมก็เลยไป อ่านี่ผมแทงมั่วนะแต่ยังได้อยู่กับโดนรวบผมจะสไลด์ไปหามิยะรอ wave สี่สิบเอ็ดแต่ว่าผมไปไม่ถึงนะ ผมไม่มี ulti ตรงนี้ก็หลิงเขามาลำนะแต่ว่าไม่ตายแล้วผมก็สวน ฮาร์ดบีผมโคตรเกิดอ่ะ ก็จบเกมอันนี้จบ ใช่ใช่ จบเกมฮะไปยืนแอคนิดนึงนะฮะ อ่ะ ลาน buff มาใหม่ผมถามถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้ครับใครที่ช่ำชองเรื่อง Lancelot เนี่ยผมว่าเล่นได้ครับ เมื่อก่อนนี้ที่ยังไม่ได้ buff มานะ damage มันค่อนข้างจะเบาครับ ถ้าเกมไม่นำนะค่อนข้างจะเบาแล้วต้องพึ่งของสักสองชิ้นนะผมว่าสองสามชิ้น สำหรับผมนะเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้ buff มาแต่ตอนนี้ไหวชิวครับสำหรับผมนะ ถ้าตอนนี้ทำ damage ไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ ความเสียหายตีป้อมไป สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ความเสียหายได้รับไป สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนร่วม teamfight สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ ไม่ค่อยได้มี Impact กับทีมเยอะเท่าไหร่ โอเค สำหรับ Lancelot ผมว่าเล่นได้นะครับใครที่จะลองฝึกใครที่ฝึก Lancelot อยู่และอยากเล่นใน rank เล่นได้ครับเดี๋ยวนี้มัน buff มาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น อาร์มอนนะครับเพราะว่า buff มาเหมือนกันเนี่ยจะลองเล่นอาร์มอนให้ดูครับว่า buff มาแล้วดียังไงนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า